นอกจากเปลือกไข่เนี่ยจะมีแคลเซียมที่เป็นแผ่นแข็งด้านบนและข้างในยังมีเยื่อบุเยื่อบุตรงนี้เป็น สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของไข่ที่หลายคนน่าจะทราบถึงประโยชน์กันอย่างดีแท้แน่นอนในเรื่องของเมนูอาหารว่าสามารถทำได้หลากหลายไม่ต้องมีฝีมือมากไม่ต้องเก่งเยอะขอให้มีไข่ประจำบ้านรับรองว่าก็ได้เมนูอันหอมหวนชวนกินอย่างแน่นอนโดยเฉพาะไข่เจียวร้อนๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้ไข่ในการทำเกษตรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าไข่นั้นจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างในการเกษตรในยุคสมัยก่อนก็มีการนำเอาเปลือกไข่เอามาใช้ในการเกษตรในการหมักเป็นปุ๋ยบ้างเอาไปใส่โคนต้นบ้างเล่าถึงโรงงานทำเกี่ยวกับพวกไข่เนี่ยนะฮะแล้วก็เหลือเปลือกเอาเปลือกเนี่ยไปใส่โคนต้นไม้เป็นปุ๋ยแล้วปรากฏว่าทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามดีรู้จักการทำฮอร์โมนไข่ตอนนั้นได้ทดลองได้เรียนรู้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเอามาช่วยพี่น้องเกษตรกรตอนนั้นทำหลายเรื่องนะครับส่งเสริมเรื่องการใช้พวกบาซิลัสพวกจุลินทรีย์แล้วก็พวกปุ๋ยขี้กุ้งแล้วก็มาเป็นพวกซีโอไลท์พวกหินภูเขาไฟประยุกต์ใช้ที่เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะที่เป็นประโยชน์มากๆก็คือฮอร์โมนไข่ที่มีไข่ไก่ห้ากิโลสับโขลกบดตำให้ละเอียดหมักกับกากน้ำตาลห้าโลหรือบางคนก็จะเรียกว่าเป็นห้าลิตรก็ได้นะครับแต่กากน้ำตาลบางรุ่นนี่ก็ข้นหนืดเหลวต่างกันก็เลยใช้วิธีการทำให้มันเท่ากันเป็นโลไปเลยกวนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ลูกแป้งข้าวหมากลูกแป้งข้าวหมากนี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาใช้ทำข้าวหมากใช้ทำปลาส้มปลาเจ้าในลูกแป้งข้าวหมากก็ประกอบไปด้วยพวกสมุนไพรที่ไม่ทำให้เชื้อโรคเข้ามาเจริญเติบโตในปลาในข้าวหมากในการถนอมอาหารต่างๆส่วนใหญ่ก็มีพวกชะเอมเทศกระเทียมพริกไทยสมุนไพรที่สะสมเป็นการ select สิ่งมีชีวิตนะครับเขาเรียกว่า select media นะครับคืออาหารที่เลือกการเจริญเติบโตเหมือนต้องการให้มีวัวก็ต้องปลูกหญ้านะครับอยากให้มีเสือก็ต้องเลี้ยงพวกเก้งกวางให้เป็นแหล่งอาหารในป่านั้นๆก็เป็นที่มาของเอาลูกแป้งใส่ยาคูแลคโตบาซิลัสใส่ย่อยสลายทำเอาไปฉีดแต่วัตถุประสงค์ที่โดดเด่นคือเอาไปเปิดตาดอกไปทำเรื่องของ ซี เอ็น ratio ซี เอ็น ratio คือสัดส่วนของคาร์บอนกับตัวไนโตรเจนนะคือเมื่อใดก็ตามที่คาร์บอนเนี่ยสูงกว่าไนโตรเจนพืชเขาจะพัฒนาเจริญเป็นตาดอกแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามไนโตรเจนเนี่ยมีปริมาณมากกว่าคาร์บอนพืชก็จะพัฒนาไปเป็นใบอ่อนเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆถ้าสภาพดินดีต้นสมบูรณ์สะสมอาหารพร้อมแล้วก็ทำให้ใบเขาสะสมคาร์บอนให้สูงมากกว่าไนโตรเจนเขาก็จะพัฒนาในการติดดอกออกผลอ้าวแล้วถ้าไม่มีตัวฮอร์โมนไข่ไม่มีน้ำตาลทางด่วนไม่มีไทโอยูเรียไม่มีโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ไม่มีภูไม้ตรึงไนโตรเจนแล้วทำไมมันออกดอกก็สมัยก่อนเนี่ยฟ้าฝนเนี่ยตกต้องตามฤดูกาลไม่มีคนไปทำลายป่าไม้ไม่ทำให้โลกร้อนไม่มี air condition ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกทำให้โอโซนเนี่ยเกิดช่องโหว่พอก๊าซมีเทนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก๊าซเรือนกระจกทั้งหลายเนี่ยสะสมอยู่ทำให้แสงส่องลงมาอุณหภูมิไม่สามารถระบายกลับไปได้เกิดรูรั่วเหมือนเรานั่งในรถยนต์แล้วก็ดับเครื่องปิดกระจกหมดแสงส่องมาร้อนแต่อุณหภูมิไม่ออกโลกร้อนขึ้นขั้วโลกน้ำแข็งละลายน้ำจะท่วมโลกฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลอากาศหนาวก็หนาวกระปิบกระปอยหนาวบ้างไม่หนาวบ้างทำให้มีคนพูดว่าประเทศเรานั้นไม่มีหน้าหนาวมีแต่หน้าร้อนมากร้อนปานกลางแล้วก็ร้อนน้อยไม้ผลตามฤดูกาลในอดีตเกิดดอกได้ยังไงก็ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลหน้าหนาวก็หนาวตรงฤดูพอเข้าหน้าหนาวคาร์บอนของมะม่วงเงาะลองกองมังคุดก็จะได้รับการสะสมอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบหมายความว่านะหลังจากที่หมดฤดูฝนเนี่ยฝนก็เอาไนโตรเจนมาปรากฏการณ์ฟ้าร้องฟ้าผ่าที่เรียกว่า nitrification ก็ทำให้เกิด spark ของประจุไอออนต่างๆรวมถึงได้ตัวพวก nitric acid ไนเตรตซึ่งเป็นกระบวนการต่อมาเป็นไนโตรเจนทำให้หลังฝนตกใหม่ไป สองสาม วันหรือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยต้นหญ้าทุ่งนาเนี่ยเขียวขจีที่เขียวเพราะว่าฝนนั้นนำพาไนโตรเจนฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลก็เป็นช่วงฤดูเพาะปลูกของชาวไร่ชาวนาชาวสวนในสมัยก่อนก็จะปลูกตั้งแต่ตรงนี้พอดีแล้วก็ให้น้ำฝนบำรุงบวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยซี นะแล้วไปเดือนพฤศจิกายนเริ่มเข้าหนาวพอเข้าหนาวนี่ดินเริ่มแห้งละหน้าฝนนี่ดินแฉะก็ละลายเอาอินทรีย์วัตถุพวก organic matter ที่โคนต้นทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นคนทำมะม่วงแบบเซียนหน่อยเขาก็จะกวาดเศษไม้ใบหญ้านะช่วงใกล้จะเปิดดอกเนี่ยไม่ให้มีขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายเดี๋ยวน้ำฝนจะไปทำละลายแล้วก็มะม่วงก็มีใบอ่อนอีกถ้ากินปุ๋ยก็จะกวาดทำความสะอาดใต้ทรงพุ่มทำดินเป็นคันล้อมชายขอบหรือเอาไว้ราดสารก็แล้วแต่พอมันหนาวนานดินมันแห้งดินแห้งหนาวแล้วหนาวอีกไปถึงธันวาคมดินแห้งจนไส้เดือนยังต้องขึ้นมาจากผิวดินนะครับมันแห้งจริงหนาวจริงการที่ดินแห้งเนี่ยครับมะม่วงก็หยุดการใช้ไนโตรเจนอากาศหนาวก็ปากใบก็ปิดไม่กินเพิ่มพักตัวไนโตรเจนก็น้อยลงน้อยลงกินอาหารสะสมอยู่ในลำต้นก็กลายเป็นคาร์บอนคาร์โบไฮเดรตผิวใบก็จะเขียวเข้มอันปริมฤดูกาลไหนที่หนาวนานหนาวทนเนี่ยฤดูนั้นนี่ไม้ผลจะถูกมะม่วงหรือเงาะลองกองทุเรียนทั่วประเทศก็จะติดดอกออกผลดีว่างั้นอันนี้ก็เป็นที่มาในเรื่องของตัวฮอร์โมนไข่เราก็พยายามเอาฮอร์โมนไข่เนี่ยในฤดูกาลที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมก็ต้องมีตัวช่วยกันหน่อยตัวช่วยที่ไม่ต้องเสียตังค์เลยก็คือฮอร์โมนไข่ฉีด ห้าซีซี หรือ สิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรถ้าดินมีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์หรือใบอ่อนเยอะตัวนี้อาจจะต้องเติมน้ำตาลลงไปสักหนึ่งร้อยกรัมบวก ศูนย์ ห้า สิบสอง สาม สี่ หรือโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม หนึ่งถึงสอง ช้อนแกงก็จะช่วยทำเรื่องของคาร์บอนได้แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเจาะเรื่องฮอร์โมนไข่นะเราจะคุยเรื่องของเปลือกไข่แต่ที่แน่ๆคือในฮอร์โมนไข่ก็มีองค์ประกอบของเปลือกในเปลือกสมมติว่ากินเอาไปทำอาหารเจียวเสร็จให้เอาเปลือกมาทำปุ๋ยนอกจากเปลือกและที่หลายคนเขารู้ว่าได้แคลเซียมจริงๆแล้วไม่ใช่แคลเซียมอย่างเดียวนะเคยเอาเปลือกไข่มาบี้แล้วก็ฉีกดูไหมครับนอกจากเปลือกไข่เนี่ยจะมีแคลเซียมที่เป็นแผ่นแข็งด้านบนและข้างในยังมีเยื่อบุเยื่อบุตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของโปรตีนโปรตีนอยู่ในไข่ขาวนะไม่ได้อยู่ในไข่แดงไข่แดงก็มีวิตามินเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาเปลือกไข่ไปโรยรอบโคนต้นบางคนก็บอกว่าเปลือกไข่ช่วยไล่มดได้ด้วยนะครับอันนี้จริงหรือเปล่าก็ลองไปทำดูเอาเปลือกไข่มาหมักกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือจะใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ถ้าเรามีเปลือกไข่เยอะๆหมักไปพร้อมกันเนี่ยจะทำให้ผลมะม่วงไม่แตกลำไยลองกองผลไม่แตกเพราะว่าแคลเซียมจากเปลือกไข่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผสานเซลล์มีหนำซ้ำแล้วตัวเปลือกไข่ยังมีโปรตีนโปรตีนก็แตกตัวออกมาเป็นตัวพวกแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตแล้วก็กลุ่มของพวกกรดอะมิโนคือได้ทั้งไนโตรเจนแล้วก็กรดอะมิโนด้วย เพื่อนๆลองเอามาใช้ดูนะครับหนึ่งต้นสำหรับพวกมะเขือเทศหรือในแปลงผักเนี่ยอาจจะใส่สักประมาณถ้ามีเปลือกไข่แตกๆไม่ใช้แล้วนะฮะเราอาจจะเอามาโรยสัก สี่ห้า ฟองต่อมะเขือเทศหนึ่งต้นยิ่งบี้หรือตามให้ละเอียดก็จะยิ่งดีเพราะในแปลงผักก็โรยให้ทั่วแปลงแล้วเขาจะปล่อยตัวกลุ่มของพวกกรดอะมิโนกรดอะมิโนนี่ไม่ใช่พวก trace element พวกเหล็กทองแดงแมงกานีสเปลือกไข่เนี่ยจะได้เฉพาะพวกแคลเซียมได้ไนโตรเจนบางส่วนโปรเจนก็มาจากไข่เยื่อบางๆสีขาวที่เป็นกลุ่มโปรตีนที่แตกตัวเป็นแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตไนโตรเจนตามวัฏจักรหรือวงจรของเขาแต่ที่แน่ๆคือได้กรดอะมิโนอันนี้ได้ง่ายๆจากการใช้เปลือกไข่แต่คนละเรื่องกันกับฮอร์โมนไข่นะฮอร์โมนไข่เนี่ยจะต้องใช้ไข่ทั้งฟองคือต้องใช้ไข่ขาวไข่แดงเปลือกไข่ตำทั้งเปลือกเลยนะครับการใช้เปลือกไข่คิดว่าการใช้สิ่งง่ายๆใกล้ตัวเนี่ยการใช้ฮอร์โมนไข่เอาไปราดทางดินฉีดทางใบเพื่อควบคุมปริมาณไนโตรเจนให้น้อยเพิ่มคาร์บอนให้มากขึ้นใครที่ปลูกไม้ผลลองกองลำไยมังคุดทุกชนิดแล้วยังไม่มีดอกให้กินหรือใครที่ปลูกแล้วไม่งามดินแน่นแข็งลองเอาสูตรเปลือกไข่ใช้แล้วเนี่ยมาลองเอาไปใส่โคนต้นนะครับอาจจะร่วมกับตัวภูไม้ซัลเฟตจะร่วมกับตัวปุ๋ยอินทรีย์รับรองว่าทำกินกันเองในครัวเรือนเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องใช้เงินซื้อปัจจัยการผลิตแม้แต่บาทเดียวเพราะมีของฟรีของดีและไม่เสียตังค์แค่ทำเองแต่คนที่ทำเป็นเชิงเดี่ยวเป็นปลูกข้าวเป็นห้าไร่สิบไร่ร้อยไร่ปลูกทุเรียนเยอะอันนี้มันต้องมีตัวช่วยนี่แหละก็จะมาใช้บริการพวกเราไทยกรีนอโกรได้วันนี้ก็คงรบกวนเวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับถ้าชอบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษให้คิดถึงไทยกรีนอโกรผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ